อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง xxRONx เว้นวรรค Pxx มุ่งไปสู่ 1,000 sub
สองข้าง เอ้ย เย้ วันนี้เราจะไปไหนกัน
พิพิธภัณฑ์เขตมินบุรี
เย้ แล้วเราไปเจอกันนะครับที่พิพิธภัณฑ์เขตมินบุรีสำนักงานเขตมินบุรีบ๊ายบายบ๊ายบายกันก่อนเร็วบ๊ายบาย ไป แก๊สไปเร็ว ไปวันนี้เราจะไปไหนกันครับ ไปเดินไปเลย เปิดเสาร์อาทิตย์ นี่ ยุ้งข้าวลูก เครื่องปัดสีฟัน เคยเห็นไหม ฮะ จอบอ่ะ เร็ว นี่จักรยานโบราณ
อืม
เนี่ยจักรยานโบราณสมัยก่อน
มันก็เหมือนไอ้นี่ปกติ
ฮะ เหมือนปกติไหม
ก็เหมือนปกติแค่ไม่มีตรงนี้
เหรอ เข้าได้ใช่ไหมครับ เข้าตรงไหนได้บ้างครับ แก๊สมาเร็ว
บูธ
ไง นี่เมืองมินลูก เมืองมินผังเมืองทั้งหมดเลยแผนที่เมือง
เอ้ยอยากไปตรงนู้น
ไหน
มีสนามกอล์ฟด้วย
หาเลย
ยังไม่
สายน้ำประวัติศาสตร์ เฮ้ยอันนี้ดิ
อืม
อันนี้ที่มันอยู่ฝั่งตรงข้าม
โอ้
มีสน.มินด้วย
มันก็กระชอบ
อ๋อ ข้างบนมีนี่ด้วยแผนที่ นี่ไปดูงาช้างนี่พุทธกัดงาช้าง
โอ้
พุทธกัดนี่
บูช้างนะ อุ้ย
อุดมไก่พันธุ์
อุ้ยป๋าดูดิ
มีตัวอย่างนั้นเลย โอ้นี่มีดลูก
เอ็ดปลอม
ผมไม่บอกมันเลย
จริงว้าว
ไม่จริง
อะไรอ๋อมันให้ปลาอุ้ยมันมองไม่เห็น
ของจริงทั้งนั้นเลยเหรอ
ว้าวน้องไปแล้ว
การมานี่
การมานี่ไหม
กัดชอบ
ของการยังอยู่นู้นเลย
กัดลงผีหลอกนะ
นี่
กัดผีจริงไหม
สมเด็จ กรมพระยาดำรง ราชานุภาพ
ป่าว่าเขาต้องไม่ดีแน่เลย
ทีวีโบราณ
ไม่ใช่
ดูดิขนาดทีวีโบราณในขนาดเนี้ยทีวีปัจจุบันในขนาดไหน
นี่แหละ โอ้นี่เหรียญนี่เหรียญโบราณด้วย
ไอ้เดี๋ยวโบราณ
โอ้แต่ก่อนเป็นอย่างนี้เหรอ เพิ่งรู้นะคุณโอ้
โอ้นี่ถ้วย
ป๋า
ถ้วยรางวัล
ใช่ถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัล
ใช่
ป่ารัชกาลที่ห้า
ใช่รัชกาลที่ห้า
ดูดิ
เออหนักกว่า
โอ้
น่ากลัวนะ
นี่ห้อง
เกียรติยศ มาทัศนศึกษาอีก
นี่เสาตกน้ำมัน
เอ้ยอะไร นี่เราเนี่ย
โอ้
อ๋อนี่ พระตำหนักเอ้ยที่นั่ง
นี่อะไร
ที่นั่งของใคร
ถ้านายกมาก็จะต้องไหว้
อันนี้ของพระเทพ ของพระเทพ เฮ้ยเธอเอาลูกมาขึ้นมาขึ้นมา
อะไร กินอะไรอะป๋า กินอะไร
กินอะไรไม่มีกิน
ป๋าดมดีๆกินเหมือนเหล้า
โอ้นี่ลายเซ็นนี่ลูก ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
โอ้
ลูกในหลวงอะลูก
เฮ้ยนี่ป๋าดูดิ ตอนนี้
ไม่ใช่ใช่
นี่ไงเก้าอี้นี้
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นั่ง
เฮ้ย
โอ้นี่ไงกระเป๋า
จะไปด้วยก่อนนะ
กระเป๋าสุดโบราณ
ป้าว่าใครมีเฟี้ยว
วิทยุสุดโบราณ
ไม่มีวิทยุเครื่องเสียง
ก็ใช่ไง
เหรอ
อันนี้อะไร
ใครมีนี่เฟี้ยวเลยนะ
พี่ป๋าแบตเตอรี่
จะเรียนในกันนี้
ที่ตัดผมเหรอ
จะเรียนมีใช้สำหรับตัดผมในสมัย
อันนี้น้ำเต้าคืออะไรอ่ะ
น้ำเต้าปูปลา
น้ำเต้าด้วยนี่
มีช้อนด้วย
ช้อนโบราณ
อันนี้แม่แรงป๋า แม่แรง
แม่แรงนะ
อะไรอันนี้ล็อก
นี่แหละมาเลย
หลอกอะไร
ลอกลูกมันจะหลอก
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ที่สูบลม
เอาไว้ยกรถเนี่ย
ป๋าที่สูบลม
โรค
แก้กันทองเหลือง
แจกัน
ก็นั่นแหละหนูพูดถูก
แจกันเว้ย
นั่นแหละแจ้
ป๋าว่า
โอ้แจกันทองเหลืองดูรอยสักดูรอยไอ้นี่ดิ
โอ้
ทองเหลือง
สมัยก่อนบ้านโตก็มีทองเหลือง
เหรอ
ป๋าว่าราคาประมาณนี้ประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
หมูฟางนี่
ตัวเลขโบราณไหมตัวเลข
ตัวเลขคล้ายๆกับโทรศัพท์สมัยก่อน
เหรอแล้วมันโทรไหม
ไม่รู้มันเป็นเลข
มันฟังอยู่
นี้ถังตวงข้าว
นาฬิกา ป๋านาฬิกา
ทองเหลือง คุณกั๊กมานี่ลูก โอ้เรือ
ฝาอันนี้ป่ะที่มันเอาไว้สูบแอร์ไฟอ่ะ
ไหน
เนี่ย อุ้ยแตะได้ด้วย
เดี๋ยวแต่
เอาไปตีผมมาแล้ว
เลื่อยเหล็ก เนี่ยสมัยก่อนบ้านโตมีนี่ด้วย
โอ้เลือก
โม่หิน
คืออะไร
บ้านแม่เกีย
อ๋อที่มันไอ้นี่
ที่หนองจอก
แต่ว่าหนูเคยเห็นที่เอาไว้หมุนบทอะไรไม่รู้
อันนี้คืออะไร
ตักป่าไง ภาชนะใส่ของโอ้
ป๋า
มันเอามาเที่ยว
ศาสนาก็มี
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปเปล่า มาเดี๋ยวป่าถ่ายให้มา
ถ่ายรูป
มีคุกกี้คุกกี้ไก่ด้วย
คุกกี้ไก่เหรอ
การเมืองการปกครอง ดูน้องนะลูก
อีเป้ง
นี่มาดู มีดาบโบราณเลยลูก
อะไรนะ
มีดาบโบราณ
อู้สวย
ยอดปะ
วงเวียน
นี่หน้ากากเหรอหน้ากาก
หน้ากากแคทเพชร
วงเวียน
วงเวียน
วงเวียนคล้ายๆกับไอ้นั่นอะที่ปักแบบ
ดาบโบราณ
อันนี้ปืน เอ็ขัดหลังซองปืนยาว
เออหน้ากากแก๊สพิษอ่ะ
การ์ด
ป้าหนูไม่เห็นซองทำไมหนูไม่เห็นปืนอ่ะ
มันไม่มีปืนลูกมีแต่ซอง
เข็มขัดหนังแท้ กระเป๋าสะพายอาหาร
อันนี้ผู้อำนวยการ
เยอะจังวะ
นี่คนปัจจุบันนะลูกชื่ออะไร
เครื่องคิดเลขปะ นายไพโรจน์ จันทรอด
จันลอด
จันรอด
จันทลอด
2560
จันทรอด
อ้าวปัจจุบันนี้ใช่
อันนี้เครื่องคิดเลข มันยังไงอ่ะ
นะเขากดติ๊ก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 เหมือนไอ้นั่นอ่ะ เซเว่นนะลูก
อ๋อ
ใบเสร็จเซเว่น
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจเครื่องพิมพ์ดีด
อันนี้เครื่องพิมพ์ดีด
ที่ว่าเนี่ยไอ้หนังนะ ติ๊กติ๊กติ๊กมันก็จะขึ้น
โอ้นี่หมวกโบราณลูกหมวกพระราชพิธี
อู้ ไอ้มาดูดิ อ๋อ มีหมวกลายเป็ด
โทรศัพท์โบราณ
หมวกพระราชพิธีเด็กด้วยอ่ะ มีหมวกตำรวจ หมวกผ้า โอ้
ใครใส่หมวกผ้ามานี่ที่
เคมีโอ้โห
หมวกวิทยุ
นี่โทรศัพท์โบราณลูก
เย้
นี่วิทยุโบราณ
นี่มีวิทยุ
ถังใส่น้ำมันโบราณฮะ
อีกฝา ไม่ใส่ระเบิด
ใส่ระเบิด มั่ว
เนี่ยมันจะได้
นี่แผ่นเสียง
ตะกล่องทีวีเปล่า
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เอ้ยเสียงมันจะดัง
โอ้นี่หีบเพลงนี่คุกขี้ไก่
คืออะไรวะ
จับน้องไว้นะลูก นี่ไงเวลาเขาแบบลงโทษอ่ะ เปิดยังไงอะครับ
อ๋อจะเอาแบบ
คนเปิดแล้วปิดแน่นเลย แต่ว่าคนเปิด
แน่นเลย เป็นคุกไอ้นี่คุกโบราณ
ใต้อาคารหลังนี้เคยเป็นคุกที่ นักโทษไว้ลักษณะเตี้ยจึงยืนไม่ได้ และนอนไม่ได้ เนื่องจากเป็นพื้นดินที่มีแต่น้ำสกปรก เรียกกันว่า
ใส่ไม้มันไอ้นี่แน่เลยอากาศมันเย็น
คุกขี้ไก่
นี่ไม่ต้องก็ได้
ไม่อยากกลัว
ปิดแน่นเลย
เนี่ย เวลาเขาจับนักโทษมาปุ๊บเขาก็มาใส่
จะไม่ติดแน่น
จับนักโทษ
ไอตอนแรกหนูก็แบบขี้ไก่
อันนี้ศาสนา อันนี้ห้องสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
เย้
ระวังน้องนะลูก
แต่ว่าถ้าน้องตกไปจะขึ้นมาได้
นี่อุจจาระนะหมา อุจจาระอ่าน
สำหรับโบราณเลยนะ
เนี่ยมีนบุรีมีมัสยิดกี่มัสยิด
ไหน
นับสิ
อ๋อที่นี่ ที่นี่ได้
ก็นั่นไงบ้านเกาะ
นี่บ้านเกาะ
นี่แหละตรงบ้าน
นี่โดมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
นู่นป่านี่อะไรนะเอาสีเรือนี่เอาสีน่ะ
ไหนอ๋อมัสยิดคลองสี่ ไหนมัสยิดบ้านเราอยู่ไหน
นั่นไงของสีของเล็ก
นี่มัสยิดบ้านเรานูรุ่นดีใจได้
อ๋อ เวลาป่าสมมติว่าป่าตามเขาก็จะมานี่ใช่ไหม
ใช่โอ้ตั้งตั้งแต่ปี2500เลย
เฮ้ยฝานี่อะไรเนี่ย
ของสี่ตั้งตั้งแต่ปี
ฝาทำไมตรงนี้มันล้างอย่าง
เขายังสร้างไม่เสร็จลูก
อันเนี้ยเสร็จแล้ว
นูรุ่นจันนะอันนี้เสร็จแล้วอันนี้ที่เราไปละหมาด
อ๋อปัจจุบัน
ใช่
นี่ ได้
อุ้ย
มีขั้นตอนการละหมาด
อยู่อยากนอน เอ๊ะมันจะลงมาได้เปล่า
อันนี้ของ พุทธ ไป หมดยัง
รู้จักสักอันอันนั้นน่าจะรู้จัก
สนุกไหม
อันนั้นเคยเป็น
อุ๊บเลย
บุญการสนุกไหม
ไก่โว้
มีสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกยังไง มันจะอยู่ใต้ถุนนะ
เนี่ยนะ
อยู่ใต้ถุน
ไม่ตอนแรกนึกว่าชอบระบายน้ำ
ว่าอาหารคุกกี้ไก่